รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ พบกับเราเช่นเคยครับช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโด ตอนนี้ก็ ตอน บ่ายโมงตรงเลยนะครับอากาศร้อนๆนะครับเราก็เดินผ่านทุ่งหญ้า ทุ่งนาเขียวขจีนะครับตอนนี้ดูสิครับ บรรยากาศ ทุ่งนานะครับ ที่อันแสนเงียบนะครับ ของบ้านของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ไหนไม่ได้ นี่นะครับ นี่นะครับ เราจะอยู่ที่ไหนเป็นไปไม่ได้ นี่ครับ อยู่บนทรัพย์มงคลของเรานี่เอง วันนี้ก็ได้ขี่คอน้องทรัพย์นะครับพาน้องทรัพย์ไปอาบน้ำ เพราะว่า บรรยากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับที่กลับมาจากซื้อถังให้น้องแสงจันทร์นะครับก็ พาทรัพย์มงคลมุ่งหน้าไปอาบน้ำเลยทีเดียวนะครับส่วนโดโด้ ไปก่อนแล้วนะครับส่วนโดโด้มาตั้งแต่เช้านะครับเพราะ ควานก็ติดธุระนะครับ วันนี้จะพาน้องมาอาบน้ำ ให้เย็นสบายไปเลย นะครับ ก็ตอนนี้เดินมาถึงครึ่งทางแล้วครับเหลืออีกครึ่งทางเท่านั้น เหลืออีกใจเดียว นะครับก็มาถ่ายบรรยากาศ ริมถนนเส้นทางเดินไป แม่น้ำนะครับแล้วก็เห็นทุ่งหญ้าอันเขียวขจีเลยนะครับทุ่งข้าวนะครับไม่ใช่ทุ่งหญ้าทุ่งข้าวอันเขียวขจี ของชาวบ้านนะครับดูสิครับ ก็จุดนี้จะเป็นถ้าใครเคยดูคลิปพ่อควานนะครับก็จะเห็น ว่า จุดนี้ก็คือจุดที่น้ำท่วม งวดที่แล้วนะครับที่กำลังเกี่ยวข้าวน้ำท่วมเลยนะครับพ่อควานก็จะได้ยินท่าตรงนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวยังไง เราก็จะ ไปถึงน้ำเดี๋ยวเราไปรับชมว่าหลังจากที่ทรัพย์มงคลไม่ได้เล่นน้ำมาหลายวันจะเกิดอาการยังไง นะครับ นี่ก็จะถึงปลายทางของเราแล้วนะครับนี่ส่วนมากช้างเขาก็จะผูกไว้ แถวร่มไม้แถวริมน้ำนี่ครับให้เล่นโคลนนะครับเพราะว่าบรรยากาศร้อนนี่ช้างจะไม่ค่อยกินอะไรเราจะอยากเล่นน้ำอย่างเดียวอยากคลายร้อนอย่างเดียว ใช่ไหมลูกจะเล่นน้ำหรือทำอะไรครับลูกครับเสียง สวัสดีครับก่อน ทักทายแม่ๆหน่อยเร็วเสียงหน่อย เสียงอีกนึงครับก่อน พร้อมยังลูกพร้อมยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะครับที่จะเล่นน้ำ สมงคลบอก พร้อมแล้วพ่อนะครับหนูรอตั้งนานแล้ว ร้อนมากเลยลูก เนี่ยฝนก็ทิ้งช่วงเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปปลูกไว้ที่เดิมเลย ตามไปกันเลยนะครับ อุ้ยตัวไหนเนาะ โอ้โดโด้ของเรานี่เอง โดของเราอยู่นี่เองนะครับ เห็นไหมครับแม่ๆครับนั่นเองครับโดโด้ของเรา เราก็จะให้น้องไปเล่นได้เลยนะครับ ถึงแม่น้ำแล้วนะครับเตรียมตัวอาบน้ำได้แล้วทรัพย์มงคล ไป ไปลูกไป ไปอาบน้ำกันลูก ดูท่าลงของทรัพย์มงคลนะครับ ท่าลงน้ำวันนี้ลงดีๆโลกไม่จำ <laughs> ไปดูท่าลงน้ำของน้องนะครับ ดูท่าลงน้ำของน้อง ลงไป วาบตูม <laughs> ลงแบบทิ้งตัวเลยครับ โอ้โห นะครับสงสัยจะร้อนมากครับ ร้อนถึงร้อนมากเลยครับ ดูท่าลงเมื่อกี้ครับลงดีๆโลกไม่จำ พอควานก็ร้อนเกือบหายใจไม่ทันเลยครับนี่ดูนะครับ นี่ครับเราก็จะผูกโซ่ไว้นะครับเพื่อป้องกันอันตรายนะครับเนาะ เวลาเขาขับเรือขับอะไรมานะครับก็จะได้ปลอดภัย นะครับ นอนลงเลยลูกนอนลงเลย ลูกพ่อนอนลงแล้วครับนุ่น ตรงนี้จะเป็นที่ประจำของน้องนะครับ เนี่ยครับถ้าวันไหน ปลูกน้ำตื้นๆจะไม่ค่อยชอบนะครับชอบน้ำลึก นี่ ก็มีข่าวดีด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะมีก๋วยเตี๋ยวฟรีนะครับ เราจะให้แม่แม่ FC ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่คุณแม่พัทรานะครับ สนับสนุนนะครับ เลี้ยงคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ คุณแม่พัทราใจดี นะครับ สปอนเซอร์หลักของช่องของเรานะครับ ที่ช่วยทั้งอาหารช้าง ช่วยทั้งบ้าน ช่วยทั้ง หลายๆอย่างนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็มาดูทรัพย์มงคลเล่นน้ำกันต่อเลยครับ นู่นครับ เอาน้ำ นี่เอาน้ำเป่าตัวแล้วเอาโคลนเป่าหลังแล้ว นอนลงลูกนอนลงมาร้อนเร็วนอนลงลูกเร็ว นอนลงเร็วรวมลงเร็ว นอนลงนอนลง นอนลง ดูครับ ก็ตอนนี้น้ำลงไปคืบหนึ่งแล้วนะครับนี่น้ำลงค่อนข้างเยอะปกติตรงนี้จะลึกนะครับ นี่ก็น่าจะอยู่ครึ่งตัวนะครับ ดำผุดดำว่ายเลยครับ <laughs> บรรยากาศร้อนครับก็ต้องทำผ่อนคลายอย่างนี้บ้างนะครับบางวันก็ขึ้นป่านะครับบางวันก็ลงน้ำ นะครับให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ นี่ครับ ทรัพย์มงคลนี่เป็นช้างที่กับโดโด้นี่2 ปีแล้วนะครับไม่ถ่ายท้องเลย ปกติช้างจะถ่ายท้องบ่อยนะครับส่วนของเรานะครับกินทั้งสมุนไพรกินทั้ง อาหารครบหลักถูกต้องทุกอย่างนะครับจน ให้น้องนะครับไม่ค่อยได้ถ่ายท้องนะครับพยาธินี่ถ่าย2 ปีปีต่อครั้ง2 ครั้งเลยนะครับเนี่ย โน่นกินน้ำด้วยครับ กินน้ำด้วยดูสิ ครับแม่น้ำมูลของเรานะครับ ไปฝั่งนี้ก็ประมาณ2 กิโลนะครับก็จะถึงแม่น้ำวังทะลุนะครับ วังทะลุที่มีช้างไลฟ์สดตกงานอยู่ตรงนั้นนะครับ ดูครับ ดำผุดดำว่ายนะครับ นี่ครับที่ใส่โซ่ก็ป้องกันอันตรายนะครับไม่ได้ทรมานสัตว์แต่อย่างใด เพราะช้างนะครับถ้าไม่มีโซ่เขาก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะ บางทีเขาต่อตะคัดต่อ อะไรไว้นะครับหาปลาอาจจะเป็นทำร้ายข้าวของเขาเสียหายนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราเลี้ยงสัตว์เราก็ต้องควบคุมดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้ดีนะครับไม่ไปทำร้ายของผู้อื่นด้วยนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราตัดมุมไปดูโดโด้บ้างนะครับเป็นยังไง เดี๋ยวพ่อไปดูโดโด้นะลูก เดี๋ยวพ่อไปดูโดโด้ก่อนนะ นอนลงแล้วนอนลง หลับลงแล้วหลับลง หลับลง นั่นมันจะอะไรไม่ร้อน โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวพ่อไปตามโดโด้ก่อนไปดูโดโด้ก่อน อ๋อ พี่โดเป็นยังไง ไม่ลงเล่นน้ำบ่ ไม่ลูก ไม่ร้อนบ่เห็นเล่นโคลนหมดแล้วโอ้ย นี่นะพี่โดของเรา เล่นมาก่อนนะครับจน ไอ้นี่หมดเลยนะครับ ไปพี่โดไปฮึ ไปฮึ ไปเล่นกับน้องไปฮึ เล่นโคลนไปฮึไป ไปแล้วไป เฮ้ย เห็นไหมเฮ้ย โอ้เล่นโคลนนะครับพี่โด นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเอาอีกทีก็ช่วงเย็นเลยนะครับเนาะ นี่ปล่อยให้เล่นน้ำธรรมชาติทั้งคู่เลยครับวันนี้นะครับ ก็ อย่าลืมฝากแชร์ฝากไลค์นะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพลายทรัพย์มงคล ซีโดโดโดด้วยนะครับแม่ๆทุกท่านนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะปล่อยให้น้องๆครับเล่นน้ำกันอยู่2 ต่อ 2นี่แหละครับเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเย็นอีกครั้งเลยนะครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโย